มื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุดของพวกเฮาเนาะจ้ะ หลังจากเฮ็ดงานบ้านงานเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิพากันชวนกันต่าวกันมาย่างห้างแมคโครใกล้ๆบ้านเนาะจ้ะ มาหาซื้อของใช้ของสอยเข้าบ้านเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มีงบมาอยู่ สองพัน บาทเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเงิน สองพัน บาทเฮาสิได้อิหยังแหน่ สิได้น้อยหรือสิได้หลายเนาะค่ะ แต่ว่าอันดับแรกเลยก่อนสิไปหน้ามาหลังมื้อนี้ก็สิพากันย่างตรงดิ่งมาทางโซนเนื้อก่อนเนาะจ้ะ ก็สิพากันมาเลือกซื้อพวกเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้องัวเนาะค่ะ พวกหมูสับอิหยังต่างๆนี่แหละจ้ะ ก็สิซื้อไปใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ งบประมาณซื้อกับข้าวกับปลามื้อนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยนี่แหละค่ะ ก็สิซื้อเอาแต่พวกเนื้อแบบนี้เนาะจ้ะไปใส่ช่องฟรีซไว้ ส่วนที่เหลือก็สิไปซื้อของใช้ของสอยแนวอื่นเนาะจ้ะ โอ้ย มื้อนี้เสียงข่อยคือจั่งเสียงแหบๆกลืนหูดังแต่กับพี่น้อง ไปย่างห้างแมคโครมาประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าเนาะค่ะ กลับมาแล้วรู้สึกแบบตันดังแหม คือคนสิเป็นหวัดนี่แหม สงสัยสิแพ้แอร์เนาะค่ะ อยู่ร้อนๆน่ะไปย่างตากแอร์เย็นๆแบบเพิ่นเปิดแอร์แบบเย็นเจี๊ยบเลยแหม ข่อยไปย่างประมาณชั่วโมงกว่ากลับมาแล้วเป็นหวัดขึ้นมาทันที แบบคัดจมูกขึ้นมาทันทีเด้อเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมากันสี่คนเนาะจ้ะ ก็สิมีข่อยมีนายช่างแล้วก็สิมีลูกสาวแล้วก็หมู่เพิ่นเนาะจ้ะ ส่วนลูกสาวกับหมู่เพิ่นน่ะบ่ค่ะ มาฮอดก็สิพากันแยกกันละจ้ะ ไปหาเลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งของเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ของเพิ่นเนาะจ้ะ ตอนซื้อของหยิบของก็บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ก็สิตัดภาพมาตอนคิดเงินเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิได้แต่ข้าวสารแล้วก็สิได้ของใช้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ แล้วก็สิได้แก้วมานำโหลหนึ่งจ้ะ มันลดราคาเนาะค่ะ ก็สิมาไว้กินน้ำเก๊กฮวยเย็นๆเนาะค่ะ คือสิแซ่บแก้วแบบแก้วใหม่ๆเป็นเซตแบบนี้แหม ส่วนแฟบส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มข้อยก็สิซื้อแบบนี้เด้อจ้ะ ข้อยว่าซื้อแบบซองน้อยๆแบบนี้มันใช้ง่ายใช้สะดวกเนาะจ้ะ เพราะว่าเวลาลูกสาวซักผ้าน่ะ ถ้าซื้อเป็นซองใหญ่ๆไปใส่ขวดไว้น่ะ นางสิเทหลายน่ะแหม สิเทแบบเทจวกแบบนี้มันกะบ่ถูกเนาะค่ะ ก็เลยว่าซื้อเป็นซองแบบนี้แล้วมันจั่งใช้แบบสะดวกสบายเนาะค่ะ ค่าเสียหายอยู่ในแมคโครมื้อนี้ก็ประมาณ พันแปดร้อย กว่าๆแล้วจ้ะ ก็ถือว่าอยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้เนาะค่ะ บ่เกิน สองพัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านกันจ้า ก่อนสิกลับบ้านออกมาฮอดข้างนอกนายช่างเพิ่นก็อยากกินแหนมเนืองเจ้านี้เจ้าเดิมเนาะค่ะ แหนมเนืองเจ้านี้ก็แซ่บแซ่บเลยจ้ะ เพิ่นขายอยู่หน้าแมคโครเนาะค่ะ ไปแมคโครยามใดส่วนมากก็สิซื้อติดไม้ติดมือมาตลอดเลยจ้ะ ซื้อมาทีละชุดสองชุดเนาะจ้ะ เพราะว่านายช่างเพิ่นมักกินเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาอีกเทื่อนึงก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ มาฮอดบ้านก็สิมาหั่นมาซอยเนาะค่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรอกค่ะ เพราะว่ามาฮอดบ้านเขาก็จัดของเก็บของไว้เนาะค่ะ ก็สิให้นายช่างเพิ่นจัดเตรียมของเลยจ้ะ กับข้าวกับปลาเที่ยงนี่ก็สิมีประมาณนี้แหละจ้ะ มีแค่แหนมเนืองอย่างเดียวนี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ เบิ่งนายช่างข้อยก็กินคำบักใหญ่เนาะค่ะ ม่วนใส่ม่วนใส่ลูกสาวก็ม่วนใส่ม่วนใส่แซ่บกันบักคักเลยจ้ะ เพิ่นมักกินทั้งพ่อทั้งลูกเพิ่นเนาะค่ะ ซื้อมายามใดบ่ว่าชุดน้อยชุดใหญ่ก็พากันกินจนเกลี้ยงจนเบิดเลยจ้ะ ส่วนข่อยมื้อนี้ก็กินข้าวกับป่นกบเลยจ้ะ ซื้อมามื้อก่อนใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ป่นกบก็เป็นตอนเป็นบุญแซ่บแซ่บเด้อค่ะ ข้าวเหนียวคุย อันว่าบ่กินบ่กินเนาะค่ะ เพิ่นก็ยังมาห่อให้ยัดเยียดให้กินให้ซิมของเพิ่นอยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ซิมนำเพิ่นอยู่จักสองสามคำนี่แหละค่ะ ข้อยก็บ่มักปานใดเนาะค่ะ ก็เลยว่าพอแล้วพอแล้วให้เพิ่นกินกันสองคนเพิ่นเนาะจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วจ้ะ ทิ้งท้ายภาพบรรยากาศลูกสาวกินแหนมเนืองแซ่บๆก่อนจ้ะ ไปแล้วไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า